ตาคลี เป็นอำเภอหนึ่งตั้งอยู่ทางใต้สุดของจังหวัดนครสวรรค์ เดิมเป็นเขตท้องที่ของอำเภอพยุหคีรีทั้งหมด ก่อนที่จะขอจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอโดยการปกครองบางส่วนออกจากอำเภอพยุหคีรี และยกฐานะเป็นอำเภอในวันที่ 2 สิงหาคม 2480 ชื่ออำเภอมีที่มาจากลานตีคี สถานที่แห่งหนึ่งในบทละครเรื่องสังข์ทอง พระราชนิพนธ์โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นอำเภอที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับสองของจังหวัดนครสวรรค์ รองจากอำเภอเมืองนครสวรรค์
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่อำเภอตาคีนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในตลาดสีเทพนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูแล้วก็ไปชิมขนมไทยในตาคีกันค่ะ ค่ะ ซึ่งตลาดสีเทพนะคะ ก็อยู่ด้านหน้าของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีทำขนมบ้าบิ่นนะคะหนึ่งเลยผสมมะพร้าวขูดแป้งข้าวเหนียวน้ำตาลทรายเกลือและกะทินวดให้เข้ากันนะคะ2ตักแป้งเป็นชิ้นเล็กๆแล้วปั้นเป็นแผ่นบาง3ตั้งกระทะใช้ไฟอ่อนทาน้ำมันเล็กน้อยแล้วนำแป้งลงจี่4พลิกกลับจนสุกเหลืองทั้งสองด้านแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ
จะซื้อไปฝากบ้าน
ค่ะสำหรับวิธีทำขนมไข่เต่านะคะ1เลยผสมมันเทศบดแป้งมันแป้งข้าวเจ้าน้ำตาลเกลือผงฟูและกะทินวดให้เข้ากันนะคะ2ปั้นเป็นก้อนกลมเล็กๆ3ทอดให้น้ำมันร้อนปานกลางจนเหลืองกรอบ4ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะ
เป็นขนมกงเขาสั่งแต่งงานใส่ขันหมาก ขนมกง อ่า
แล้วขายยังไงคะ
อันละ10จ้ะ
อันละ 10
ทำยังไงนะครับ
มันทำยากเหมือนกันลูกขนมกงเนี่ยมันเหนื่อย
อ๋อ
เออ มันต้องกวนต้องแต่งต้องชุบ
มันเป็นขนมหายากแล้วใช่ไหมคะ
ใช่มันไม่ค่อยมีคนทำยายยังแก่แล้วเนี่ยทำมา
เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีคนนิยมทำแล้วใช่ไหมคะ
มันก็มีแต่มันก็มีน้อย อ่า มีน้อยลูก ขายนะจ๊ะขนมกงค่ะลูก
ค่ะขอบ
สำหรับวิธีทำขนมกงนะคะ1เลยผสมแป้งข้าวเจ้ากะทิน้ำตาลปี๊บและเกลือให้เข้ากัน2นะคะตั้งน้ำมันให้ร้อนจุ่มพิมพ์ขนมลงในแป้งแล้วทอดจนเหลืองกรอบ3สะเด็ดน้ำมันพร้อมเสิร์ฟค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นขนมไข่เต่านะครับ ลูกก็กลมๆครับกรอบๆเลย กัดก็ข้างในก็จะกลวงๆเลยครับ ครับ
รสชาติมันเป็นไงคะ
รสชาติก็ หวานครับ ก็หอมดี
แล้วหากินได้ที่ไหนคะ
หอมแป้งครับ ก็หากินได้แถว แถวตลาดครับ มีขายเยอะครับ
นี่นะครับก็คือบ้าบิ่นนะครับ มีเป็นไส้เผือกกับไส้มะพร้าวนะครับ ครับ
รสชาติเป็นไงคะ
หวานครับ แล้วก็หอมเผือกครับ
อันนี้รสอะไรคะเนี่ย
รสมะพร้าวนะครับอันนี้
ก็จะมีเนื้อมะพร้าวข้างในนะคะ อันนี้หากินได้ทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าก็หากินยากแล้วนะคะอันนี้ เพราะว่าการจะทำให้อร่อยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะทำให้หอมอร่อย สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมอาลัวนะคะ เรามา ลองชิมกันดีกว่า ขนมอาลัวนะคะ เป็นจำพวกของกินเล่นนะคะ รสชาติเป็นไงคะ ก็ รสชาติมีความหวานนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ อันนี้หากินได้ทั่วไปนะคะแบบพวกของกินเล่น อันนี้ก็จะเป็นขนมถ้วยนะคะ นี่ ขนมถ้วย ถ้วย อันนี้ก็หากินได้ทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าก็วิธีการทำก็ค่อนข้างจะยากนะคะ ในการทำให้มันอร่อย เอามาชิมกันเลยค่ะ อันนี้จะให้ความรู้สึก สดชื่นนิดนึงค่ะ เพราะว่า ข้างล่างมันจะหวานๆแล้วก็ข้างบนจะเป็นกะทินะคะ อร่อยค่ะ
สำหรับการจัดจำหน่ายขนมไทยกับคนตาคลี ช่องทางการจัดจำหน่าย 1 เลย ร้านค้าท้องถิ่นและตลาดสด ร่วมสมัยด้วยการขายออนไลน์ผ่านเฟซบุ๊ก ไลน์ และแพลตฟอร์มอื่นๆ กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ก็คือคนในชุมชนตาคลีและพื้นที่ใกล้เคียง รวมถึงนักท่องเที่ยวที่ผ่านเส้นทางรถไฟหรือถนนสายหลัก การอนุรักษ์ขนมไทย ที่เราทุกคนสามารถร่วมกันอนุรักษ์ขนมไทยไว้ไม่ให้สูญหายก็คือการหันมาบริโภคขนมไทย เพราะเมื่อเราบริโภคมากขึ้น แม่ค้าขนมไทยก็จะมีกำลังใจในการผลิตและยังคงสืบสานขนมไทยไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลา
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อิ่มอร่อยกันมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไปแล้วครับ